ครับผมสวัสดีครับ ยามเย็นนะครับเนาะ เราก็ จะมาให้อาหาร ลูกอ๊อดนะครับ ลูกกบนะครับเนาะ เพื่อเร่ง การเจริญเติบโต ให้ดีขึ้นนะครับเนาะตรงนี้ยอดสั่งเยอะเยอะเยอะมากนะครับ เนาะเดี๋ยวเราก็มาให้อาหารลูกอ๊อดกัน นะครับ ครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ ครับให้อาหารลูกอ๊อด นะครับอาหารลูกอ๊อดก็จะเป็นอาหารชนิดผง นะครับ เพราะว่าปากลูกอ๊อดยังเล็กอยู่ไม่สามารถกินเม็ดได้ เนาะ ครับก็เริ่มขึ้นมากินแล้ว นะครับเราก็โรยไป ครับ ช่วงนี้ช่วง เจริญเติบโตนะครับต้อง ดูแลเป็นพิเศษ นะครับ ครับขึ้นมากินจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับนะครับดูครับ ครับ นี่แหละครับความ น่ารัก ครับเยอะมากครับ ดูครับดำปีเลย ครับก็ เตรียมให้กับ เสียใสครับเสียใสเขาสั่งแล้วก็ลูกค้าอีกหลายจังหวัด นะครับใกล้เคียงครับที่โทรมาจองนะครับ น่าอีกจาก 2-3 อาทิตย์นี่น่าจะ เป็นขาเป็นลูกกบ ครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับ เรื่องลูกกบ นะครับหรือเรื่องกบไซโล นะครับแบบสดแบบทำพูดคุยกันได้นะครับเนาะ ก็สำหรับเสียใสนะครับก็ เป็นทีมงาน กบเลี้ยงกบด้วยกันนะครับ แกเคยไปซื้อที่อื่นนะครับ บอกว่าเวลา เราเปลี่ยนน้ำ ลูกกบจะตายนะครับ เอาของกฤษมณี ฟาร์มไปนะครับแกบอกว่าโอ้ ตายตัวเดียวอยู่เลยครับแต่เอาไปครับโอ้แกบอกว่าใหญ่ด้วย ใหญ่ไวด้วย นะครับ ของเราเลี้ยงอินธรรมชาตินะครับ ความแข็งแรงของลูกกบ มันจึงดีกว่าที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลูกอ๊อดอีกเบาะนะครับ กำลังรอหา อาหารนะครับในรุ่นเล็กลงมาอีก หลัง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่ ครับ ครับเริ่มขึ้นมาแล้ว ครับ ถือว่าใหญ่ไวพอสมควร ครับ ก็ท่านใดสนใจอยากมาศึกษา ดูงานเนาะเข้ามาเยี่ยมชม หรือเข้ามา สั่งจองหรืออยากซื้อนะครับมาพูดคุยกันนะครับเนาะ ลดแลกแจกแถมกระหน่ำครับผม นะครับสำหรับคนชื่นชอบอาชีพเดียวกัน เนาะ ความสุขของเกษตรกรก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เราดูความก้าวหน้าของเรานะครับ สามารถสร้างอาชีพสร้างเงิน ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ มาแอบดูเนี่ยครับที่เราแยกไว้ จากรอบที่แล้วเฮียใสเข้ามาเหมาหมดบ่อเราก็กำลังแยกใหม่ นะครับ ก็น่าจะได้แล้วสักประมาณสัก100นะครับ ที่แยกออกมา ครับเดี๋ยว มีครบแล้วเดี๋ยวโทรให้เสียสายมารับสินค้า นะครับ ครับกับบรรยากาศดีๆครับวันนี้ ให้อาหารลูกอ๊อดยามเย็นนะครับผมกักกิจมณีสับฟาร์มอุ้มฟาร์มหนุ่มนามนคนโคราช นึกถึงกบครับต้องนึกถึงกิจมณีซับฟาร์มอุ้มฟาร์มครับเป็นกบที่เนื้ออร่อยเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเนาะโอ้ อร่อยอร่อยครับผม เนื้อแน่นนะครับ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเหมือนกับกบนากันเลยทีเดียว เนาะนะครับ ก็ท่านใดที่ ยังไม่เข้าไปกด Subscribe ในช่อง YouTube ก็ ฝากได้เด้อกดตามเพจได้นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับ ฝากด้วยฝากด้วยนะครับเพื่อจะมีคลิปดีๆให้ดูเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังเร่งลูกอ๊อดนะครับกับยอดสั่ง นะครับ ก็ น่าจะสิ้นเดือนหน้านี้น่าจะเยอะอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะสิ้นเดือนหน้า น่าจะเยอะ ยอดลูกกบ น่าจะเยอะครับ ใครสนใจก็เตรียมสั่งจองไว้ได้นะครับ เนาะ ครับกับบรรยากาศ อันนี้บ่อ อีกบ่อหนึ่ง อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้จะตัวใหญ่กว่า ตัวนี้ใกล้ออกละ เริ่ม ละ ถ้ามีออกขาหน้าก็ใกล้ละ อันนี้ยังละ ใกล้ละ กินไวมากครับ อาหารหมดไวมาก นะครับ นี่ให้รอบสองแล้วครับเนี่ย กินกันไวครับ เยอะครับบ่อนี้ บ่อนี้เยอะมากครับ น่าจะ1,000-2,000ขึ้นบ่อนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดเป็นลูกกบเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติครับอันนี้ นะครับเนาะ โอเคครับ ฝากด้วยครับเนาะ กับกฤษมณีฟาร์มอุ้มฟาร์มครับ นึกถึงกบนะครับ ต้องอุ้มฟาร์มกฤษมณีฟาร์มนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเนาะ นะครับ ใครสนใจ ก็ inbox สอบถามสั่งจองไว้ได้นะครับเนาะ หรือ ใครอยากเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ ก็กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะทำคนเดียวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับ ก็โอเคครับสำหรับเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันต่อไปนะครับ ว่าจะถ่ายอะไรให้ดูนะครับเนาะไงก็กดฝากถูกใจกด Subscribe ทุกๆช่องทางด้วยเด้อครับผมกับกฤษมณีซับฟาร์มอุ้มฟาร์มเนาะครับผมสวัสดีครับ